อ่ะยายกินข้าว <coughs> กินข้าวแลงคุณยายอ่ะ
ใครใส่ใจเลยกัน
เออ
ไม่ได้อยาก จะกิน ตาย ตาย ตาย
ยายกินข้าวแลงแล้วนี่ป้อนข้าวแลงยายแล้ว ป้อนข้าวแลงยายแล้วเนาะยายกินข้าวแต่กับกล้วยแล้วคุณยายมานี่นี่
กระโปรงมหาลัยไง
อืม แซ่บบ่ยายแซ่บบ่ พอกินอยู่ดอกเนาะ
อืม
พอกินอยู่แล้วว่า สิได้ป้อนข้าวแลงแล้ว
พูดได้แล้วกัน
อืม
อะไรบิงบิงมีตั้งสองห่อใครเอาไปกินหมดเลยวะ กินหาอะไรขนาดนั้นวะ
เอาเอาเอาคุณยาย
เบื่อ
ข้าวกับกล้วย
บ้านไหนมีมะม่วงบ้าง มันออกลูกให้กินยัง ไหน
อืมกินจั่งซี้ก็จั่งกินสิ กินแซ่บนี่ล่ะสิได้นอนหลับ กินบ่แซ่บนอนบ่หลับอิหยังก็สิบ่ดีเท่าข้าวดอก ข้าวกับไข่ต้องข้าวกับไข่จ้า อ่า อ่ะคุณยายอ่ะ ป้อนสู่เวลาแหละ มื้อวันก็พี่สาวมาเฝ้าก็เทิงเช้าทั้งวันแล้วก็ป้อนเอาของเลา นี่บ่ายก็มาป้อนแทนเลาอีก <coughs> ป้อนแล้วก็ บ่รู้กิน เนาะคุณยายเนาะ ป้อนคุณยายก็บ่รู้กินจะแม่นลืมดีเนาะให้ว่าจำลูกได้คุณยาย
อืม
จำลูกคนใดได้ชื่อจั่งใดเกาะ ลูกชื่อจั่งใดเกาะยาย หือ
ได้หมูได้หมูได้เป็น
ลูกชื่อจั่งใดลูกชื่อจั่งใด แม่กินกล้วยจะหมดหน่วยแล้วเด้อ โอ้กินกล้วยแซ่บเด้ยายเนาะยายเนาะ กินกล้วยแซ่บเนาะยายเนาะ ใจเย็นเย็นมันตักบ่ทันได้ยายจึ๊บ จึ๊บ ตักยากเว้ยกล้วย อ่ะคุณยายอ่ะ เออ ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น ข้าวกับกล้วย กินข้าวกับกล้วย อืม หมดกินข้าวกิน อืม ตัวนี้บ่มีกล้วย มีแต่ข้าว ก็ตักบ่ทันได้ ตักบ่ทันได้ ตักบ่ทันได้ ตักไม่ทันได้ อ้าว คุณยาย อ้าว คุณยาย เสียงรถใครมาก็ไม่รู้ เสียงปิดประตูรถอยู่ ไผวะมาวะ อะไรบ่
มีคนกินหมู
ตังในรถพริกนี่ออกจาก รถพริก แล้วใครกินทั้งชา
อ้าว คุณยายอ่ะ อืม เออ กล้วยหมดแล้วลูกหนึ่งกล้วย กล้วยหมดลูกหนึ่งแล้ว โอ้ เขาเอามาหลายเติบเหลือนิดนึง เก่งบ่ คุณยายเก่งบ่ ยายกินข้าวเก่งแต่พี่ยังใหญ่ๆแหละ
มายืนสิหน่อย
ขอน้ำหน่อยเด็กๆ ขอน้ำหน่อยเด็กๆเอ้ย น้ำมาให้ยายหน่อยเร็วเด็กๆ อ่ะแม่ เอาน้ำมาให้ยายมณีหน่อยเร็ว โอ้ กินข้าวเก่งมากเลย จะหมดถ้วยแล้วนี่ เนี่ย เหลือนิดนึง ข้าวเก่งมากเลยยาย ก็เก่งสิก็น่ารักสบายเดี๋ยว เดี๋ยวก็จำลูกได้ดอกเนาะยายเนาะ เดี๋ยวก็จำลูกสาวได้ดอกเนาะ จังได้ยังจำลูกสาวก็บ่ได้ว่ายายมณีนี่ อยู่เฮือนบันไดนี่จำได้บ่นี่ อยู่เฮือนบันไดนี่ หึ อยู่เฮือนบันไดนี่อะ เอา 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 ใครมา ใครมาวะ มาเยี่ยมยายปะ อืม คุณยายเก่งมากเลย เออ กลืนจั่งซั้นแหละ เออ เนี่ยเหลือคำเดียวเนาะยายเนาะให้หมดเลยเนาะ นี่ เอ้ยเหลือนิดเดียวส่ำนี้เองต้องกินให้หมดเลยคุณยาย <coughs> หมดแล้วจ้า ยายกินข้าวเก่งแล้วมื้อนี้ แข็งแรงเลยเดี๋ยวจะไปเอาน้ำมากินเด้อยายเด้อ เดี๋ยว เดี๋ยวไปเอาน้ำมาให้ โอ้ยยังเก่งส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ เอฟ ซี เด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ย่ามาภูผาเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า